เอาล่ะครับ ก็มาสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กับ map Troll Tower นั่นเอง ซึ่งเราเนี่ยมาอัดในครั้งแรกความจริงเราเล่นหลายรอบแล้วแหละ คือตอนแรกอะเราว่าเราอะจะชวนเพื่อนมาแต่ว่าเพื่อนอะก็ไม่ว่าง ก็เลยคิดว่าอาจจะต้องไปถัดไปแป๊บนึงนะโอเค อุ๊ย ได้หนึ่งหัวใจ มา เราจะขึ้นไปก่อน ทางลัดทางลัดดีที่สุด
Greatest of all time.
ไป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  อะไรอ่ะไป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 เออมันมีสำหรับกลุ่มด้วยนะ รางวัลรายวัน ไม้ตบได้รับแล้วอ๋อโอเคโอเคโอเคแหละเขาไม่รู้จริงดิ8ไงเนี่ยแล้วเขาก็คือเขาไม่รู้จริงๆหรอ อุ๊ย อุ้ย อัปเดตหรือ เดี๋ยว เอาใหม่ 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 เฮ้ย มันเสียเวลา เออ ไปไปไปเกือบแล้ว เกือบแล้ว ได้แล้วใช่ปะเยี่ยมมาก ตอนนี้ใช้คอยฟิวชั่น 6-2 มันมีต่อยด้วยเหรอ อุ้ยตายนี่ไงเพื่อนเข้ามาแล้ว คืออ่ะเพื่อนเราชื่อนนท์นั่นเองนะ แต่ว่าเขาไม่ได้มาไง คือตอนแรกอะว่าจะอัดแบบคุยไปด้วย แต่ว่าเวลาที่เราใช้ไมโครโฟนนี้เราก็จะ อุ๊ย เฮ้ย 12 เฮ้ย มันจะมีอีกเหรอ ไม่ต้องเล่น อุ้ย ตายแล้ว ไม่เป็นไร มา อ่ะ เราขึ้นมาเลย อ่ะ มา เราก็มาอยู่ในเกมแล้วนะ ทักทายซะหน่อย มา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 ชึบ เดี๋ยว แล้วก็ต้องบอกเขาด้วยว่าเราอัดอยู่นะ อ่ะ ไปต่อไป มา นี่เพื่อนเราอยู่นั่นนะทุกคน เขาตอบแล้วแหละ เฮ้ย เพื่อนจะตบอ่ะ อุ๊ย คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ระเบิดนิวเคลียร์ เฮ้ย 22 22 เออ แล้วก็ ไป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 ชิบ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 อุ้ยอุ้ยเห็นทางจางๆ เอ้ย เฮ้ย ห้องลับ ไปไหนอะ เฮ้ย ไม่ได้ ไม่มีบันไดด้วย ทำไงอะ โอ้ย เออ ไม่ต้องเอาละ ไป ช่างมัน ไปกันต่อ เออ ตรงนี้ก็ง่ายๆนะ คืออะไร ห้องอะไรอะ มือตบไม่เอา เราไม่เอามือตบ เราจะไม่แกล้งใคร เฮ้ย คืออะไร เลื่อนรถเลย ไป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  เฮ้ย มีคนรอตบเหรอ เออ จะบอกว่ามีครั้งหนึ่ง คือแบบมีแอดมินอะ มาแบบมาไล่ตบไง แล้วเราชนะด้วย เฮ้ย ตาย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  มันมีบอกด้วยเหรอมือหนึ่งมีโปร เอาจริงดิ เมื่อก่อนบางคนอาจจะแบบอยากถามว่าแบบเออทำไมมันอัดแล้วเสียงเบา คือ เวลาที่เราพูดอะ เวลาที่เราอัดไมโครโฟนอะ เสียงที่เราพูดอะมันดัง เอ้ย เออ มันเบา แล้วเวลาที่เราได้ เล่นไปด้วย แล้วก็นั่นไปด้วย มันจะเบา ก็เลยเสียงเบา มันก็บูสต์เสียงได้แหละ แต่มันจะดูไม่เป็นธรรมชาติ ก็เลยไม่ค่อยบูสต์เท่าไหร่ เฮ้ย อะไรเนี่ย เราเน็ตหลุดหรือเขาเน็ตหลุด เราเน็ตดีอยู่ ไปต่อ ไปเรื่อยๆ ใครทำเหล็กร่วง ชื่อวี วี คุณชนะ ก็ยังเป็นมือใหม่อยู่ เฮ้ย ได้เหรอ เนี่ย ได้ใส่ลุงปะ คุณใส่ลุงไม่ได้เหรอ ดูในนี้ก่อน อุ้ย อะไรเนี่ย คุณชนะ อ้าว ได้สองชัยชนะเหรอ ไม่ใช่ละ มุมมอง ไม่ ลำดับ อะไรอ่ะ เอาเล่น มา อ่ะ เราก็ได้คอยความเร็วอยู่แล้วนะ คุณเพิ่งปลดล็อก การโดนมือของ เออ แปลแปลก มันแปลกๆ โว้ย มาทุกคน ไหนๆแล้วก็ชนะทั้งที เอาเลย นูบสแลป ไหนๆ เอ้ย เฮ้ย พรมใส่ลุง เออ เดี๋ยวเก็บตังค์ไปซื้อพรมใส่ลุง เพราะความเร็วถูกสุด ถูกสุดทุกครั้งเลย มา เราจะไปเอาของรางวัลบ้าง โอ้ย ใครเป็นอะไร มือตบ ตบสลาม ไป เออ อันนี้หมุนได้ปะ Robux แน่เลย ไปต่อ อุ๊ย อารีนา ทำอะไรดี มา เดี๋ยวเราจะไปแกล้งคนกัน
Doing something terrible. What's terrible?
จากที่เราไม่ได้แกล้งมา เนี่ย ตรงนี้คืออะไรอยากรู้ มันมีอะไรฮะ สงสัย อุปกรณ์ที่ถูกแบน อ๋อ ไม่เข้าใจ คือแบบมันถูกแบนเหรอ เฮ้ย เฮ้ย มัน เอ้ย มันผลักเหรอ อยากตบอะ เออ 15 เอ้ย ลืม เอ้ย ตบไม่ได้ เราต้องเอามือตบเทพๆมาก่อน ชึบ อะไรเนี่ย คืออะไร อะไร master อะไรอะ อะไร master เหรอ เออ ร่วงเลย มาทุกคน เราจะเป็นผู้พิทักษ์ เออ ไม่มีใครให้แกล้งแล้วแหละ มันมีส่วนอื่นวะ มีโทรแค่ส่วนนี้แน่เลย เออ มีแค่ส่วนนี้แหละ เฮ้ย ตัง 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 เจอตัง มาเลย เราไม่โชว์ I don't show อุ้ย อะไรอ่ะ อ่ะ เอ้า ปิดชิปล็อกไม่ได้ ตาย ตาย อ่ะ นั่นสำหรับวันนี้ โอ้ย ยังปิดได้ นั่นสำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ